ถูกๆทุกอย่าง 10 บาท
บ่มีความสำเร็จใดได้มาง่ายๆ ครับพี่น้อง ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความฮัก กว่าสิสำเร็จได้ บางครั้งก็มีอุปสรรค แต่ว่าอุปสรรคก็มีไว้ให้เราแก้ไข แต่ละมื้อแต่ละเว็น เราก็ต้องหาอยู่หากินเพื่อปากเพื่อท้องเนาะครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแต่เจ้าของ คนอยู่ข้างหลังเราก็ต้องมีอยู่มีกิน
เชิญครับ เชิญทางนี้ ของดีราคาถูก ถูกใจถูกราคา 10 บาทเท่านั้น
ทักทายเพื่อนๆ ทุกคนเด้อครับ วันนี้ก็ได้มาเปิดร้าน ขายตลาดนัดคลองถมคือเก่าครับ วันนี้อยู่ที่วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ผู้ใดว่างๆ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อครับ
ทัพพี ตะหลิว เหล็กปิ้ง เหล็กย่าง ทุกอย่าง 10 บาท 10 บาทเท่านั้นครับ